พิธีการ เสี่ยงทายนะครับของรุ่งเรือง ในการแข่งขันระหว่างเกาหลีใต้กับอุรุกวัยครับ เราจะให้เขาได้ มาเสี่ยงทายดูครับ ขอเรียนเชิญ คุณรุ่งเรือง รุ่งเรืองมารุ่งเรือง มาใช่ไหม คุณรุ่งเรืองครับ เรียนเชิญคุณรุ่งเรืองเสี่ยงทายได้เลยนะครับ ถ้าคุณรุ่งเรืองเสี่ยงทายกินอันไหนนะฮะแสดงว่าทีมนั้นจะชนะครับ คุณรุ่งเรืองครับ เชิญเลยครับ มา นี้ คุณรุ่งเรือง คุณรุ่งเรืองกินอะไรครับดูครับอ้าวให้มันกิน รุ่งเรือง กิน นี่ไอ้โง่ แม่มันโง่จริงๆเลย ให้มึงเสี่ยงทายมึงไม่เสี่ยงเอามา เชิญครับ คุณรุ่งเรือง คุณรุ่งเรือง คุณมาเสี่ยงทายเร็ว มา ไอ้นี่มันบอดอจริงเลย มาเสี่ยงทายสิครับ คุณรุ่งเรือง มาเสี่ยงทายกินขนมแล้ว มาเร็ว มา ไอ้นี่มันโง่จริงเลย บอดอจริงเลย โอ้เสียเวลา คุณรุ่งเรืองไป คุณร่ำรวย คุณร่ำรวยมา คุณร่ำรวยมา มานี่มา มาแล้ว ร่ำรวยมา คุณรุ่งเรืองไม่ต้องเข้ามานะ ให้คุณร่ำรวยขึ้นมา เชิญคุณร่ำรวยครับ เข้ามาแล้ว มาแล้ว มา เข้ามา มา เอาละครับ เชิญคุณร่ำรวยครับ คุณร่ำรวยจะเสี่ยงทายครับ อ้าว คุณร่ำรวยกินอุรุกวัยไปครับแม่ งานนี้ครับ จบข่าวครับ อุรุกวัยชนะเกาหลีแน่นอน